ที่นี่มีโอกาสและทําให้ทุกคนมีรายได้อย่างมั่นคง A w o r l d n i n e เกิดขึ้นเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคยุคใหม่ที่ให้ความสำคัญของเทรนด์ Health Focus พร้อมกับสร้างโอกาสให้กับทุกคนมีชีวิตอย่างมั่นคงและสุขภาพดีไปพร้อมๆกัน A w o r l d n i n e เป็นบริษัทที่สร้างจากความรักเราส่งเสริมการทำธุรกิจแบบย,ยั่งยืนและสร้างไรายได้อย่างมั่นคงให้กับทุกๆคนได้มาเรียนรู้สร้างอาชีพสร้างไรายได้ค้นพบศักยภาพในตัวเองและต้องการเห็นคนที่เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้มีโอกาสเติบโตไปพร้อมกันกับเรา A World n i มีโรงงานที่ทันสมัย ผลิตสินค้าชั้นเลิศได้รับการยอมรับทั้งคุณภาพและมาตรฐานทั้งในประเทศและในระดับสากลต,ตอบย้ำให้ทุกผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ A w o r l d n i เป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกผลิตภัณฑ์ b l e s o Coffee A Plus Coco A Mix Plus A l u s o Desila เอเวียล่าศพทุกคนสามารถเข้าถึงสินค้าที่มีคุณภาพทำให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ในระยะเวลาอันสั้นชีวิตที่ดีย่อมเกิดจากสุขภาพที่ดีและมาจากภายในสู่ภายนอกจากวิสัยทัศน์การบริหารงานที่โดดเด่น รวมถึงโครงสร้างของระบบการแบ่งปันอย่างเป็นธรรมในการทำธุรกิจแบบยั่งยืนสร้างรายได้อย่างมั่นคงวันนี้เราพร้อมแล้วที่จะขับเคลื่อนพลังของพวกเราทุกๆคนให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จและคว้าโอกาสนี้ร่วมกันสร้างความมั่งคั่งให้กับชีวิตแบบพลิกชีวิตให้สมกับเป็นครอบครัวของ A hey World n วันนี้ขอสร้างบ้านหลังนี้เพื่อทุกครอบครัวให้เติบโตไปด้วยกันนะคะเอว่านาย world of success โลกแห่งความสำเร็จเป็นของทุกคนคะ่ะ